สบายดีป่าลุง มากินขนมนำกันเด้อ <laughs> สบายดีนะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยามแลงๆ กะลงมาสวนพี่น้อง นานผักดาวขุดไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ และดาวซื้ออัน
หลายหลาย
ซื้ออันในผักพี่น้อง ผักหอมป้อม แล้วก็ผักบ้งแน่ แล้วก็สิมีหอมบั่ว โอ้ หลบจากหัวลูก เนี่ย ดาวตัดหัวมันแล้วก็เอาผ้าห่อ แล้วก็เอาน้ำหดพี่น้อง นี่มันก็สิแตกหน่อ แตกฮาก นี่จ้า ก็สิมีกระเทียมนำพี่น้อง นี่ มีหัวกระเทียมนำ นี่ เอาสิปลูกไว้กินพี่น้อง ไว้เก็บ พอได้เก็บกินหั้นนะ พอบ่ได้ซื้อ
แม่เจ้าป้าก็แม่
โดย นานผักขุดไว้แต่หลายมื้อจนมันเจ็บเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขุดขี้ดินให้มันอันนั้นก่อน เดี๋ยวสิปลูก
แม่ต้องกูดกูยุงคานี่บ่แม่
โดย ลุงขาวขุดแนวนี้บ่ลูก
เออ ลุงขาวว่าอยู่ท่าไหน
แล้วปลูกผัก
เออ แล้วอยู่พักในสวนเรา
สวนเราในไสลูก
สวนเราอยู่ในเทิง
สวนเราอยู่ใน
ข้างเฮือน
เออ
ข้างหน้าบ้านปานี
เออ เราขุดเฮ็ดสวนบ่
เออ
ตุ๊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  น้ำผักมาสิเท ก่อนอื่นเฮาก็สิมาหดน้ำซะก่อนพี่น้อง แต่ว่า
พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายมาถูกกี่คน
พี่น้องป้องปายบ่ชุคุชุคน
ให้เจอ
เออ อยู่หั่นก็ได้ มันสิตำกัน น้ำก็เหลือน้อยเดียว ได้ก็อีพ่อเอาเมือในบ้านพี่น้องเอ้ย ต้องหดแบบประหยัดประหยัด เดี๋ยวสิหดก่อนจังปลูก ปลูกแล้วเราก็หดอีกเทื่อหนึ่ง บักเล่นเฮาก็สิเหี่ยวเบิดเลย น้ำก็สิเบิดปลาเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอากระถางมาไว้นี่จักสองถัง มันจังอัน เวลาอีพ่อเอาไดเมือสวนในบ้าน จังมีน้ำหด น้ำน้อยเดียวนี่ ถ้าสิลงหิ้วอยู่ลุ่มก็ลงบ่ได้ ตะผางซันน้ำบกลงแฮงพี่น้อง ลงบ่ได้จ้า
เปี้ยวว้าว
เดี๋ยวเฮาสิปลูกหอมบั่วก่อนพี่น้อง นี่ หัวหอม
ยังเจย
<laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายเอาหัวผักบัวเดี๋ยวตี น้องเป็นหัวขวัญ
แล้วก็ว่าคนกลัวเฮา
หัวขวัญคือฮาวเลยบ่ลูก
ไปก่อน
ไก่อยู่ในเมื่อกี้
เดินเอื้อเจย เอื้อเจย
จักผักบัวเขาเอิ้นว่าผักบัวอีหยังพี่น้องอันนี้ ผักบัวแบงผักบัวแดงนะมันแพงดาวก็เลยซื้อผักบัวอันนี้ มาปลูกแบบเฮาอัน ปลูกหลีกินใบมันหะนะ นี่มันสิออก
พ่อน้องมาขี่เรือนำกันเด้อเพื่อนกัน
<laughs> เอาขึ้นเทิงบัดนี้
เฮ้ยว่า
เลย
เรือหลายเด้อ
อ้าวพี่น้อง
คนหลายเด้อ
มาขี่เรือนำกันเด้อพี่น้องสบะ
เรือหลายเด้อได้คนหลายเด้อ
พี่น้องเอ้ยพ่อจะไปใส่เตย เห็นบ่พ่อจัน
เราขี่รถซาเล้งไปแหละ
เราลงมาอย่าง
มันกันเด้อ
เราเอา
มาชมวิวแคมของเฮือนหนองมะนาวเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย เฮาบ่มีเวลาหักษาบัวระบานหักษาเฮากะปลูกแต่พอได้กินนี่แหละพี่น้อง มีแต่พวกพริกพวกถั่วกะกินเฮากินบ่ไหวเฮากะเก็บไปขาย อันนี้เฮาปลูกพอแต่ ได้กินเพราะว่าบ่อนปลูกเฮาก็มันเต็มเบิดเลยเนาะ ปกติแม่นแต่คุณแม่เพิ่นไปมาได้แม่นเพิ่นปลูกอยู่ไร่นาพี่น้องไถในไร่นานะซ้ำสิปลูก มันจากหัวเนาะ
เอาบ่ให้บ่ให้บ่ให้ นี่อย่าจังกูพันคือ
ได้เครื่องนานเชยเด้อผักอันผักบัวอัน
แม่
โดย
ก็บอกเสียงครับบ่
แพง เดี๋ยวเราปลูกอันนี้นะคะ
แม่มือจับเปื้อน
โดยเราก็ปลูกกระเทียมต่อในนานเดียวกัน ทางเทิงจังสิหว่าน
ไอ้ หันกูนะ
อันนี้ได้แนวละครึ่ง
ก็เอาเอง แม่จองนะพ่อ แม่จองนะพ่อ
บ่บ่บ่ ปลูกหัวหอมแล้วแล้วก็ มาหว่านในหอมป้อมต่อพี่น้อง นี่พอได้เก็บใส่แจ่ว ต่อด้วยในผักบุ้งจ้า โอ้ โอ้ เหี่ย
แม่จ๋า
บ่ลูก มันบ่แม่นแนวหลิ้น อย่าไป
แม่ขอ
นี่เหี่ยเบิดเลยนี่ เอา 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 เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ผู้ซอยนี่ก็ได้
พูดในมือตาน่ะ
ไก่อยู่บ่ลงมาเขียงพาเบิดบ่พี่น้อง เก็บจากโฮงสีเฮาเอง นั่งลงลากำแพง แน่ มันเจือนนะจ๊ะหมอ หยุดก่อนเลย
โอ้ย บ่ต้องหรอก แม่ ปลาที่ปากคือเอาลง แม่ ปลาที่ปากคือเอาลงน่ะ
ก็คือ แล้วจ้า มันวัฒนะ
แม่ลูกตาไหล
โดย โดย
แม่เป็นจังได๋
เบิดแล้วเนาะ เอาคุกครับ น้ำออก มันสิเปื้อนจ้า
จะพูดเอง
แล้วก็เหยียบคุ้มพักแน่
เหยียบเลยดิ
น้ำมันสิ น้ำมันสิพอน้ำตาสิบ่
แม่
ถ้าว่ามันบ่จบ เดี๋ยวว่าเชื่อ
แม่รีบอ่ะ เดี๋ยวมา กินน้องหน่อยไม่กลัว แม่บ่แม่ เจ้าก็บ่แป้งนั่ง
แพงแพง โอ้ย น้ำสิเบิดเลยพี่น้อง นี่อันนี้นะ
โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ตกไป โอ้ย พี่น้อง ต้องไปทุกคน
น้ำก็สิเล็มเอาได้บัดนี้ น้ำก็เบิดบัดนี้ มีแต่ขี้ตม มีแต่อันนั้น
แม่ไหลลงนี่
ไหลโลดมาแห่งเดียวอยู่ ให้พ่อใหญ่เอาไดมา เดียวเบิดเลย มันโหดหอดบ่ออกบาดนี้ <laughs> หดสูตรนี่ได้บาด
แม่ได้แล้วแม่
บ่ บ่ มันเบิดเลยนี่ พอก่อนนะ
เอาใส่เอา
ตอนนี้เฮาก็ปลูกแล้วก็หดแล้วเลยพี่น้องจ้า ตะเว็นก็สิตกดินแล้ว บัดนี้สิได้ขึ้นเมือแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าตะเว็นกำลังสิตกดิน มันตกพอแฮงเลย <laughs> บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเด้อ